สวัสดีครับพี่น้อง Good morning นะครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านพักศิลปินภูไทยนะครับ เราก็กำลังจะ ไปซ้อมดนตรีแล้วก็กินข้าวแล้วก็ซ้อมรำนะครับวันนี้เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ้งบรรยากาศช่วงคาบบ่ายนะครับว่าเราสิเฮ็ดอีหยังแน่นะครับ นะครับ เรารอซ้อมรำกันนะครับทุกคน Good morning สวัสดีครับ พระเอกสดนำชัย
ครับผม สวัสดีครับผม
นะครับวันนี้เฝ้าฮานพระนะครับวันนี้
ตอนนี้กำลังพึ่งพระพึ่งเจ้าแล้ว เพราะว่าเจ้าของบทกลมากำลังติวเข้ม
ใช่ครับ เมื่อคืนก็แบบว่าติวกัน จนเกือบประมาณเกือบตี 3 ครับพี่น้อง
ถ้าฝนไม่ตกก็ถึงเช้าเลยแหละ
วันนี้ฝนห้ำใส่ลงบัดหนึ่งตื้นลงมา
ใช่ เรียบร้อย
ก็เลยเกลี้ยวกันหมดเลย
ไม่ได้ซ้อมต่อเกลียวเลย
นะครับ
ย้อนแสงดีจังเลย
เราต้องถ่ายมาจากด้านหลัง หน้ามืดเลย
<laughs> หน้ามืดเป็นลม
นะครับ ฝากขอบคุณไปยังพี่ๆแม่ๆนะครับ แฟนคลับคุณพ่อการชัยนะครับ แฟนคลับของอีลาอุงอิงนะครับ แฟนคลับพลังเงียบของน้องทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามากดติดตามนะครับ ช่องของน้องเต้ยนะครับ จริงๆก็พี่น้องอาจสิคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วครับ ในรายการ หมอลำไอดอลนะครับ พี่น้องแล้วก็ แต่ว่าอยู่คนละทีมกับพ่อโจนะครับ <laughs> เต้ยจะอยู่ทีมพี่แอนอรดีนะครับ พี่น้อง คนละทีมกับพ่อโจแต่กะได้เจอน้องอุงอิงบ่อย ทุกครั้งที่ถ่ายรายการก็รู้สึกว่าน้องเป็นเด็กน่ารักมาก นั่งตรงข้ามกันทีมพี่โจ ทีมของพี่แอนกับทีมพ่อโจก็จะนั่งตรงข้ามกันเต้ยก็จะนั่ง bye bye น้องตลอด น้องเป็นเด็กน่ารัก ขอบคุณแฟนคลับที่น่ารักของน้องด้วยนะครับ พี่น้อง นี่ก็เดี๋ยวรอศิลปินทยอยมา แล้วก็เราจะได้ไปซ้อมดนตรีกันด้านในนะครับ ตกแล้วครับพี่น้อง <laughs> มานั่งกินข้าวอยู่ใน โรงชุดนะครับ โอ้ฝนตกหนักมากๆครับทางใดฝนตกแน่ครับ พี่น้องครับ ตกมากตอนแรกว่าจะไปซ้อมรำก็เลยไม่ได้ไป เด็กๆก็กำลังซ้อมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ มักลาได้หยังกินครับลูก โอ้ น้องการ์ตูนกำลังกินข้าวนะน้องการ์ตูน นะครับ บรรยากาศอยู่บ้านพักศิลปินผู้ไทยนะครับวันนี้ <laughs> ฝนกำลังตกเลยครับพี่น้อง
ว่าแล้วตกแรงเลย ครับ
ตกเลยตกแรงเลยนะ ไปหาพ่อกันนะครับ <laughs>
แล้วไปไหนมาลูก
ไปห้องน้ำนะครับ
ทำไมต้องตั้งรุ่นไปเพราะก็เลยว่าเดินผ่านไปผ่านมาอยู่ เอาไปอีหยังคือการหุ่นงานกลับไปกันมาส่งน้ำ
กี่คลิปแล้วครับวันนี้
การันตีได้เลยตอนนี้6แล้วกำลังจะปล่อยอีกคลิปนึง7แล้วไม่ต้องพูดนะการชัย
ว้าว
นะครับยายไรไม่ต้องพูดไป
<laughs>
ไม่ต้องพูดเลยวันนี้เจอแน่นอนครับไม่แค่6ครับไม่แค่6ครับ
เพอ10นะครับวันนี้
เพอ10นะคุณการชายยายไรเอ๋ย
ถ่ายแข่งกันกับพ่อเนี่ย <laughs> นี่เรารอซ้อมรำกันนะครับ
แข่งเลย
นี่นะครับแม่แม่มารอแล้วนะครับ
รอตัวบอกว่าซ้อมรำแล้วกำลังปักชุดอยู่เนาะกำลังปักชุด
คุณน้อยวนิดา ปักชุดเต้ยเหรอว้าว
ก็เลยว่าซ้อมรำ
ยังไม่ได้ไปชมเลยเดี๋ยวไปถ่ายตอนแม่ปักชุดเลย
โอ้ยยังไม่ค่อยได้เยอะหรอกเพิ่งปักเอง
นี่ช่างใหญ่ 2 คนของเราไม่ได้ปักด้วยไหมครับ
ก็เลยมาซ้อมรำ ปักด้วย
ปักช่วยกันให้ทันเพราะว่าจะให้ทันวันที่12เผื่อไป มินิ
วันนี้วันที่เท่าไหร่
<laughs> ล้อเล่น
ไม่ทันอยู่หรอก
เหรอครับ
2 นี่ 7 8 9อู้ ทันอยู่หรอก คิดว่า
<laughs> คิดว่า นี่นะครับ
หัวใจมันหาวผู้แก่ผู้สาวอยู่แล้วอยู่ซื่อๆรถบ่คือเมียเพิ่นนั้นโตมันนั่นก็เสืองานกระเดียกกระดอหานอคนแม่นเย็นนอกคงได้สักพันหาหามา
รอซ้อมลำ
เบิ่งมองใดหอดบ่มีมองกินมีแต่มองกินมาโพครับเถิด
ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะคะของพี่ๆแม่ๆ
เมียผู้อื่นก็รู้อยู่ดอกในใจหาบ่ฟัง
แฟนคลับ ของน้องอุ๋งอิงนะครับของพ่อการชัยของสาวน้อยนะครับ
ไม่ได้อยากเห็นเจ้าของมาเป็นผู้คนโสรำสมัคร
พี่น้องที่น่ารักนะครับ
ก็เพื่อจังร้อยเจอกันเอามา
เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปนะครับ
ต้องไปนะ